ตอนนี้กำลังหายใจอยู่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว อ่าขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าเรามีหลายใบมากๆเลยนะคะโมงฉาบเรามาแล้วนะคะ
ขออนุญาตเสริมนิดนะครับ กองสะบัดชัยอะครับ พวกนี้เป็นลูกศิษย์ของครูที่เป็นศิลปินแห่งชาติของภาคเหนือนะครับ ท่านครูคำ
ครูคำกาไวค่ะ
อย่าลืมบอกนะครับ พนมมือด้วยค่ะ
ค่ะนะคะค่ะ ก็พร้อมนะคะเด็กๆคะ พร้อมไหมลูก พร้อมไหมลูก พร้อมนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ การแสดงกลองสะบัดชัยในครั้งนี้ครับเป็นลายของครูคำกาไวนะคะ ศิลปินแห่งชาติของจังหวัดเชียงใหม่น่าภาคภูมิใจของพวกเรามากๆเลยนะคะค่ะ กำกับครั้งนี้เป็นของครูนิวนะคะครูนิวช่วยดูแลในเมื่อตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาซ้อมได้กี่ท่านะคะ ท่าแรกค่ะท่าหัวมาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่าหัวหน่อยค่ะ เรามาดูนะคะว่าเด็กๆจะได้ทั้งหมดกี่ท่านะคะ เรามาลุ้นท่าต่อไปกันค่ะ ไปแล้วค่ะศอกคู่ค่ะขอเสียงปรบมือให้ศอกคู่หน่อยค่ะมาแล้วค่ะ กับเวลาเพียงสามชั่วโมงนะคะเด็กๆไม่มีพื้นฐานกันเลยนะคะ ศอกเดียวมาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเขาหน่อยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่ามีอีกไหมนะคะ เราลุ้นอยู่มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ศอกหลังก็มาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้รอบนี้หน่อยนะคะไม่มารอบเดียวนะคะไม่ธรรมดาค่ะเรามีการแสดงถึงสองรอบเลยนะคะรอบที่สองนะคะจะเป็นการผสมผสานนะคะระหว่างมชแล้วก็ประสานมิตรของเรานั่นเองนะคะเอาละเรามาดูรอบนี้มีผู้หญิงด้วยนะคะมีผู้หญิงด้วยค่ะเชิญค่ะครูนิวค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ใจมากเลยนะคะ ผู้หญิงของเรานะคะเป็นสาธิตประสานมิตรค่ะส่วนผู้ชายนะคะก็จะมีทั้งประสานมิตรแล้วก็มชด้วยนะคะ ท่าหัวก็ผ่านไปแล้วนะคะ สองคู่ก็มาค่ะขอเสียงปรบมือให้สองคู่หน่อยค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเด็กๆได้ทั้งหมดกี่ท่านะคะ ตอนนี้ข้างหลังก็ลุ้นกันอยู่นะคะพี่ๆเขาก็ลุ้นน้องกันอยู่นะคะ ศอกเดียวค่ะศอกเดียวมาแล้ว ใจกันนะคะส่งใจให้เด็กๆกันนะคะลุ้นกันค่ะ ศอกหลังก็มาค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะโฉมหน้าของทุกๆคนนะคะ มาเป็นระเบียบเลยนะคะมีวินัยเลยน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ